สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ก็พามาดูมือถือมือสองนะครับ เสือป่า ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองถมนะครับผม เดินอยู่ด้านนอกเสือป่า มันจะเป็นซอยลัดไปเสือป่า พวกลำโพงของใช้ไฟฟ้านะครับผม
พี่ก็ไปซื้อถ่านเอง ใช่เพราะไม่มีถ่านมาอยู่แล้วพี่ไม่ว่าพี่จะซื้อที่ไหนมันก็ไม่มีถ่านให้
ถนนเนี่ยจะมีเขามานั่งวางขายพวกมือถือมือสอง Oppo Vivo นะครับผม Samsung ตรงเนี้ย ราคาถูกๆนะครับ 1,000-2,000 บาทก็มี ครับผมแล้วแต่รุ่นนะ เนี่ยจะเป็นพวก Oppo นะครับ Vivo Samsung รุ่นเก่า Oppo Vivo รุ่นใหม่ก็มีนะครับผม ที่เขาถือเนี่ยน่าจะเป็น Samsung นะครับ น่าจะเป็นรุ่น Note หรือเปล่า ก็พาเดินดูมือถือมือสองราคาถูกๆนะครับ เสือป่า ตรงนี้ปุ่มกดนะครับ Apple Watch หรือเปล่า ดูแวบๆนะครับ ไม่ค่อยอยากถ่ายนานเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าคนมันเยอะด้วยนะครับ เดินสวนไปสวนมา ตรงนี้ทางเข้าเสือป่านะครับผม ส่วนมากวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมุงแล้วก็มีมาขายพวกลำโพงนะครับ ลำโพงหูฟังราคาถูกๆนะครับผม ไม่กี่ร้อยบาท ไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับ แล้วก็พวกกระติกน้ำอ่ะ กระติกเอาไว้ใส่น้ำแข็งอะไรประมาณนี้ แฟลชไดรฟ์นะครับผม มาเดินดูแถวตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกมือถือ Samsung มี iPhone ด้วยนะครับ แล้วก็มีรุ่นอื่นด้วยนะ Samsung น่าจะ S6 หรือ S7 ไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้ถามราคา แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นพวกขายงานอะไหล่นะครับผมงานอะไหล่เลย พวกกองๆเนี่ย หรือว่าเอาไปซ่อมเปลี่ยนจอขาย เปลี่ยนจอแล้วเอาไปขายต่อได้นะครับ ตรงนี้ มันมีเครื่องติดและเครื่องไม่ติดนะครับผมส่วนมากเขาเน้นงานอะไหล่ เนี่ยมุมขวาด้านบนเนี่ยจะมีพวก iPhone อ่ะ iPhone 4S คือพวกด้านบนที่เขาวางไว้อยู่เนี่ยมันจะเป็นพวกเครื่องติดนะครับผมต้องเอาไปลุ้นอาการอีกทีหนึ่ง ขายกองกอง200-300 บาท 400 บาท แล้วแต่ว่าตามสภาพนะครับ แล้วแต่รุ่นด้วย ถัดมาตรงนี้ก็จะมีพวก ขายกองกองเหมือนกันนะครับ งานอะไหล่ Samsung อ่ะ Samsung ยี่ห้อใหม่เลย แต่ส่วนมาก ที่ผมมาตอนนี้วันตอนบ่ายนะครับผมจะหาซื้อไม่ค่อยทันอ่ะ ส่วนมากคนมาซื้อตอนเช้าๆไปหมดแล้วนะ ตัวนี้เป็นพวกของเก่านะครับ ในซอยเล็กๆ พวกของเก่าเคสอันละ5 บาท 10 บาท นาฬิกามือสองก็มีนะครับผม ก็มีหลายอย่างเลยนะครับแถวนี้ มีวอไมค์ด้วยนะครับผมมีวิทยุด้วยนะครับวิทยุ IC แดงๆอ่ะ โอเคพวกเทปซีดีเก่านะครับแบตเตอรี่มือสองก็มีนะครับผมเคยซื้ออยู่นะ มันก็ตามสภาพนะครับไม่ระเบิดนะผมเคยซื้ออยู่นะครับ เนี่ยพวกแบตเตอรี่มือสองก็มีขายนะครับผมราคาถูกๆ80 บาท100 บาท ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในซอยเล็กๆฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นพวกมือถือนะครับผม นี่ iPhone ก็มีนะครับผม iPod Samsung Huawei ราคาก็ 3-4 พัน 2,000 ก็แล้วแต่รุ่นนะครับผมมีกล้องก็มีนะครับกล้องแว่นตา
อะไร มันไม่ติดนะ
สภาพดีหน่อยก็อาจจะ 3-4 พัน 5,000 นะครับถ้ารุ่นใหม่ๆก็อาจจะ 7-8 พันเลยนะครับมันก็แล้วแต่ว่ารุ่นแต่ละรุ่นด้วยนะครับ Android Samsung Android iPhone นะครับตรงนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม คือถ่ายไวๆหน่อยนะท่านผู้ชมอาจจะถ่ายเวียนหัวหน่อยมีพระให้เช่าด้วยนะครับ มีพวกพระของเก่าแว่นตา ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ผมอาจจะถ่ายไวหน่อยนะครับเพราะว่าคนมันเยอะมากนะครับผมวันอาทิตย์ เรียกว่าไม่กลัวโควิดกันเลยแหละ น่าจะประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับไม่เจอโควิด ผมก็เลยเข้ามาถ่ายให้ดู ในห้างนี้จะเป็นพวกขายเคสนะครับเคสอะไหล่มือถือนะครับผม พวกอะไหล่มือถือราคาถูกๆนำเข้าจากจีน ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเราจะได้เดินคลองถมด้วยนะครับในละแวกภายนอกมันจะมีพวกของเก่ามีที่เขามานั่งวางขายกันตามจุดตามถนน โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ